ล่องใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่บ้านท่าสะท้อนตำบลท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านหลังนี้มีบ่อซีเมนต์อยู่หลายบ่อเลยครับมีทั้งบ่อเลี้ยงปลากัดบ่อเลี้ยงหอยโข่ง
เกาะอยู่นะ
และบ่อเลี้ยงปลาไหล
ลูกมันตัว
อืม
ลุงสมานศรีทองสุขบอกว่าสิ่งที่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์เหล่านี้คืออาชีพเสริม
โอ้โหเยอะ ผมนึกว่าไม่มี
อาชีพหลักคือหาหนูนาขาย ลุงสมานบอกว่า ทุกเย็นจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปทุ่งนาพร้อมกับท่อ พี วี ซี ที่ดัดแปลงมาเป็นกับดักหนูถึงสามสิบกระบอก วางท่อดักหนูไว้ตรงไหนจะผูกพลาสติกสีแดงไว้แบบนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ สิ่งที่ใช้ล่อหนูในกับดักก็คือขี้ใต้ที่สั่งมาจากอีสาน
ซื้อมาครั้งหนึ่งก็ได้เป็นปีแหละ
ขี้ใต้คือเศษใต้หรือคราบดำที่เกิดจากการเผาไหม้
เพราะว่ามัน ข้างในมันมีอะไรอ่ะเขาห่ออะไรมา
มักมีลักษณะเป็นผงดำหรือคราบดำเหนียวๆลุงสมานบอกว่ามีกลิ่นหอมหนูชอบวางกับดักทิ้งไว้หนึ่งคืน
เอาไปทำเป็นเหยื่อ
พอตอนเช้าก็ออกไปเก็บกับดัก ดูครับ
เข้าใกล้
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแต่ละวันจับได้เป็นร้อยตัว หนูที่ได้จะนำกลับมาที่บ้านให้ภรรยาช่วยกันแปรรูปโดยการต้มในน้ำขี้ผึ้งร้อนๆ จากนั้นลอกขนออกทำความสะอาด และแพ็คใส่ถุงเข้าตู้แช่แข็ง
มันกินต่อข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครบแปดร้อยตัวเมื่อไหร่ ก็จะส่งให้ลูกเขยที่อยู่กรุงเทพนำไปขาย บางทีก็มีชาวบ้านมาซื้อถึงบ้านขายตัวละหนึ่งร้อยบาท
คนเราถ้าให้เราขยันอย่างเดียวก็ อยู่ได้นะเนี่ยทำแบบนี้ดักหนู เลี้ยงปลากัดเลี้ยงหอยอย่างไหนที่เราทำได้ก็ทำไปเรื่อยนะรับรองได้เงินแน่นอน
หนูนาตอนที่ยังไม่ถลกหนังดูไม่น่าทานเลยครับ